ของท้องถิ่น เป็นเลขานุการสภาท้องถิ่นชั่วคราว ขณะนี้สมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลกได้มาครบองค์ประชุมแล้ว ก่อนดำเนินการประชุมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเรียนเชิญค่ะ ว่า ด้วยคณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลพร้อมกันทั่วประเทศเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 และคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดพิษณุโลกแจ้งว่า คณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลกครบถ้วนแล้ว ตามประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งลงวันที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2568 อาศัยอำนาจตามพระราชบัญญัติเทศบาล พ.ศ. 2496 และฉบับ 548 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมก็ 6 พ.ศ. 2568 ลงชื่อนายทวีเสริมภักดีกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกกล่าวเปิดการประชุม สภาเทศบาลนครพิษณุโลกครั้งแรกขอเรียนเชิญท่าน
ชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลก ทุกท่านนะครับ ท่าน รองปลัดเทศบาลรักษาราชการ แทน ปลัดเทศบาลนครพิษณุโลก ท่านรองนายก เทศมนตรีนครพิษณุโลกทุกท่าน ท่านท้องถิ่นจังหวัด พิษณุโลก และ แขกผู้มีเกียรตินะครับสื่อสารมวลชน กับผมขอแสดงความยินดีนะครับกับ สมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลกทุกท่าน ทั้ง 4 เขตเลือกตั้งนะครับจำนวน 24 ท่าน ที่ได้รับการเลือกตั้งจากประชาชน เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 2568 เป็นที่เรียบร้อย ถือได้ว่าท่านทั้งหลาย เป็นผู้ที่ได้รับความไว้วางใจสูงสุด ให้ เข้ามาสู่สภาเทศบาลนครประธาน แล้วก็เปิดการประชุมสภาเทศบาลนครพิษณุโลกครั้งแรกว่าด้วยข้อบังคับแก้ไขเพิ่มเติมได้มาประชุมสภาเทศบาลท้องถิ่น ประชาชน โดยการตั้งคณะกรรมการร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี เทศบัญญัติต่างๆ หรือกิจการ ในทุกด้าน เพราะการพัฒนาจังหวัดนั้นจากภาคเอกชน และสู่การพัฒนาต่างๆในทุกด้าน ยึดหลักในการปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ ปราศจากการมีส่วนได้ส่วนเสียทั้งทางตรงและทางอ้อม ประการที่ 3 ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์ สุจริต ทุ่มเทเอาใจใส่เป็นธุระต่อปัญหาความต้องการของพี่น้องประชาชน ประการที่ 4 ปฏิบัติหน้าที่ ตามความเห็นชอบของตน โดยบริสุทธิ์ใจไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายใดๆ วัฒนาถาวรอยู่ได้ ย่อมอาศัยความสุจริตเป็นพื้นฐาน ขอให้ มั่นอยู่ในคุณธรรมทั้ง 3 ประการ คือ สุจริตต่อบ้านเมือง สุจริตต่อประชาชน และสุจริตต่อหน้าที่
ท้องถิ่นชั่วคราว ซึ่งอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้เป็นนะคะ ดิฉันจึงขอเรียนเชิญท่านสมบัติขุนโตได้ทำหน้าที่ประธานสภาเทศบาลชั่วคราว เพื่อนำกล่าวปฏิญาณตนและดำเนินการประชุม ต่อไปค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลก ท่านท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลก และท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ขอตามอภัยสมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับ ตลอดจนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายสมบัติขุนโต สมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลก รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้ทำหน้าที่ เป็นประธานสภา ชั่วคราว เพื่อนำสมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลก กล่าวคำปฏิญาณตน ดำเนินการ ประธานสภา ให้เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ ท่านสมาชิกสภาเทศบาลทุกท่านครับ กับผมขอให้สมาชิกสภาเทศบาล นครพิษณุโลก ทุกท่าน ยืนขึ้นและไว้ และปฏิบัติตาม ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ต่อไปผมขออนุญาตดำเนินการตาม
ประธานสภา เทศบาลนครพิษณุโลกที่เคารพนะครับกับผม นายวรวีก่อวุฒิพงศ์สมาชิกสภาเทศบาลนครพิษณุโลกขอเสนอชื่อนางสาวธัญชนก จิตสุดแสงเป็นประธานสภาเทศบาลนครพิษณุโลกครับผม
เป็นสักขีพยาน
นะคะ
ครับกันนะครับ
ธัญชนก กิจสุดแสงนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่มอบความไว้วางใจนะคะเลือกดิฉันเป็นประธานสภานครพิษณุโลกนะคะดิฉันจะทำหน้าที่และปฏิบัติงานในตำแหน่งประธานสภาเทศบาลนครพิษณุโลกอย่างดีที่สุดนะคะขอบคุณค่ะ ต่อไปจะเป็นระเบียบวาระที่2นะคะ ขอเรียนเชิญท่านเลขานุการสภาเทศบาลชั่วคราวนะคะชี้แจงระเบียบและวิธีการเลือกรองประธานสภาเทศบาลขอเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ เรียนท่านประธานสภาที่เคารพตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่นพ.ศ. 2548 และแก้ไขเพิ่มเติมข้อ 12 วิธีการเลือกรองประธานสภาท้องถิ่นให้นำความในข้อ 8 มาบังคับใช้โดยอนุโลมโดยตามพระราชบัญญัติเทศบาลพ.ศ. 2496 และฉบับแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 20 กำหนดให้สภาเทศบาลมีประธานสภา1คนรองประธานสภา1คนซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดแต่งตั้งจากสมาชิกสภาเทศบาลตามมติของสภาเทศบาล
นะคะได้เสนอชื่อท่านอรัญญาเนตรผสมนะคะรองปลัดเทศบาลนครพิษณุโลกเป็นเลขานุการสภาเทศบาลนครพิษณุโลกนะคะขอผู้รับรองด้วยค่ะ ผู้รับรองถูกต้องนะคะ มีท่านใดจะเสนอเป็นชื่อท่านอื่นอีกไหมคะ ดังนั้นดิฉันจึงขอให้ที่ประชุมค่ะได้พิจารณากำหนดการประชุมสภาเทศบาลนครพิษณุโลกสมัยประจำ 2568 ที่เหลืออีก2สมัยนะคะ ขอเรียนเชิญท่านสมาชิกเสนอได้เลยค่ะ
69 เป็นต้นไป มีกำหนดไม่เกิน 30 วัน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ท่านสมาชิกท่านชัชนาเวียงคงพลนะคะได้
ขอกล้องผมด้วยนะครับ1 2 3โอเคครับ
ครับ